คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
โอ้ยเป็นไงเมื่อกี้ฟังกับอาปิงเขาโอ้ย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 ขึ้นตลอดเลย
ก็ขึ้นอยู่นะ
อืม
คือขึ้นกับปิงนะแต่ยิ่งมันข้ามสัปดาห์หน้า เอฟ โอ เอ็ม ซี ไปมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
แต่แต่มันเลือกขึ้นนะคุณม่อน
ค่ะ ใช่เลือกเป็นหลายตัวจริงๆเออเอาของพี่นิพนธ์เอาน้ำมันเหรอ
คือต้องมันเลือกขึ้นน้ำมันดูดีๆนะ มันเลือกขึ้นปตท. สผ.เนี่ยนะไม่ถึงตัวหลักๆเนี่ยคือคือเวลาเราเราเราแนะนำเนี่ยไปถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนรายใหญ่อ่ะคุณไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆอ่ะมันเล่นไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ โอ้โห
คุณไปซื้อสิบล้านบาทเลยคุณซื้อไม่ได้หรอกนะ
โอ้ยจ้าจ้าจ้าของพี่นิพนธ์
แต่คุณซื้อปตท.สผ.เนี่ยสิบล้านหนึ่งกระจอกมากเนี่ย
อ้าวเด็กร้อยล้านตามพี่นิพนธ์ไปปตทสผ
แต่คุณ คุณก็ตามไปเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นคือก็ลุ้นราคาน้ำมันอยู่นะว่าราคาน้ำมันจะทำนิวไฮหรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะ
มีการประชุมมาถ้านอนโอเปกยอมลด
ค่ะ
นะครับกำลังการผลิตเนี่ยคือราคาน้ำมันมันเป็นขาขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยมาสนับสนุนให้มันขึ้นนะข่าวอะไรก็ขึ้นหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาสร้างข่าวให้ขึ้นแล้วล่ะไอ้ที่บอกว่าน้ำมันล้นโลกก็จะไม่ล้นละนะฮะก็จะขาดแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะ
อืม
คอยดูต่อไปถึงปีหน้าว่ามันจะสร้างข่าวมาลักษณะแบบนี้ไหมนะ เก้าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ดูสผไปอันนี้ก็สมมติซื้อไปสักล้านหุ้นเนี่ยก็ถ้าขึ้นไปเก้าเก้านี่ก็ได้เก้าล้านไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ท่านที่มีตังร้อยล้านพันล้านปตทปตทสผ
ผมพยายามบอกว่าถ้าเป็นรายย่อยอ่ะแล้วผมแนะนำบอกว่าใช้ซี
ค่ะ ค่ะ
พี ที แอล สิแล้วคุณก็ไปซื้อเนี่ย พี ที แอล ร้อยล้านบาทแต่มันซื้อไม่ได้ออกไหม
โพลีเพล็กขึ้นไหมพี่
มันเป็นตัวเล็กมันเป็นตัวเล็กอ่ะ
ขึ้นไหม
อันนี้ปตทสผปตทเนี่ยผ่านสามเจ็ดศูนย์ก็ไปแล้วล่ะนะฮะถ้า
สามเจ็ดศูนย์ไป
ก็ ก็เราลุ้นอ่ะลุ้นลุ้นวันเสาร์เนี่ยวันศุกร์เนี่ยเสาร์เนี่ยราคาถ้าลดกำลังการผลิตก็ราคาน้ำมันก็ทำนิวไฮเหนือห้าสองจุดสี่ไปนะฮะ
ค่ะค่ะวันศุกร์เนี่ยอืม ค่ะ
ก็ก็จะไป
อ๋อ
แค่ติดแถวห้าสามนะแล้วก็กรอบใหญ่จะอยู่ที่หกสิบเหรียญในปีนี้นะฮะ อันนี้น้ำมันขึ้นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าสผก็ขึ้นสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือคาดนะคือคือการเล่นเป็นเล่นเก็งกำไรนะ
ค่ะ
เก่งไปแล้วถ้ามันผิดก็ ผิดก็ไม่เป็นไรนะฮะบริษัทก็กำไรยังโตอยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปดูต่อน้ำมันก็ผมเลือกสองตัวปตทสผที่มีเทรนด์นะฮะตัวไหนยังไม่มีเทรนด์เนี่ยเราก็ยังไม่เลือกนะครับอันนี้ตัวกำลังจะมีเทรนด์เนี่ยไอ้โพลีเพคเนี่ยนะฮะไอ้
อ่ะ ค่ะค่ะ
พี ที แอล เนี่ยวันนี้มันปิดได้จริงๆนะ
ปิดได้เท่าไหร่พี่ พี ที แอล
มันเกินสิมันเออคือถ้ามันปิด สิบสี่จุดสี่ มันก็เป็น doji นะฮะอันนี้เราตามเทคนิคต่อนะว่า
เดี๋ยวไปดู
วันวันเราเปิดวันอังคารใช่ไหม
ปิดเป็นโดจิวันนี้ใช่ไหมคะ
คือมันห้ามหน่อมแนมอ่ะมันต้องแบบเล่นเป็นแบบเป็นพันล้านเลยมันต้องเล่นไปเลยถ้ามันจะเล่นอ่ะเบรกขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
วันอังคารห้ามหน่อมแนมด้วยอ่ะ
ห้ามหน่อมแนมอ่ะ
หน่อมแนมเขียนไงเนี่ย
แล้วเรารู้เทคนิคแบบนี้แล้วก็โอเคไม่ใช่โอ้เปิดมาวันอังคารก็หน่อมแนมหน่อมแนมสิบสี่หนึ่งสิบสี่สี่ยังไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม คือทำขึ้นมาแบบนี้ถ้าจะไปก็ต้องดันไปแล้วอะใช่ไหม
อืม
คุณใช้เวลาเก็บหุ้นมาตั้งแต่เดือนแปดนะ สามเดือนเต็มๆนะจากราคาต่ำกว่าสิบสี่บาท
ค่ะ
แพนิคบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โอ
อืม
บี วี ก็ เล่นเล่นตามตลาดนะแต่ตอนนี้ โอ บี วี ทำริวหายแล้วนะเพราะนั้นน่ะถ้าจะทำก็ต้องต้องทำแล้วต้องไปแล้วล่ะถ้าลงมาอีกครั้งเนี่ยนะคนจะความน่าเชื่อถือแล้วล่ะอันนี้ผมดูจากเทคนิคนะครับ กำไรงวดบริษัทเนี่ยนะ
ถ้าลงมา
รายได้ลดแต่กำไรโต
หมดกัน เออ
แสดงว่าแสดงว่าได้ spread เยอะถูกไหมฮะมันเป็นปิโตรเคมี
ค่ะ
spread มันสูงนะ อันนี้ก็ผ่านไปตัวนี้นะครับแนะนำมาก็วันที่สองก็คิดว่าถ้ามันปิดแบบนี้ก็ซื้อได้แล้วก็เป็นลุ้นเอาตามเทคนิคที่บอกนะครับ
เอาตกลงซื้อได้อีกเหรอฮะ พี ที แอล
เราซื้อมาจากเมื่อวานวันนี้ถ้าจะซื้อลุ้นลุ้นลุ้นวันอังคารไง
เอาไว้ตัวไว้ตัว
เออลุ้นวันอังคารเนี่ยแต่วันอังคารถ้ามันจะไปนะมันไม่เปิดโดดหรอกมันจะไม่เปิดโดดนะ
กลัวกลัวกลัว ค่ะ
มันจะเปิดย่อสิบสี่ สามสิบสี่ สี่แต่มันต้องไป
อ๋อ
หลักของมันคือมีแค่ว่ามันต้องไป
ถ้าถ้าไปมันจะไปยังไงครับพี่ไปแบบห้าสิบถอยแปดสิบ
มันไม่มีแนวต้านแล้วไง
อ่า
ของรอบแนวต้านไม่มีแล้วไง
ค่ะ
พอไปทีละห้าบาทห้าบาทอะไรเงี้ยนะฮะถ้าตามที่นี่
โอ้โห
เอาไปดู พี อี สิบสองไม่ไปไม่ได้อะ บางคนตัวก็เทรด
อ๋อ
พี อี สี่สิบไม่ไปได้เลยถูกไหม
อ๋ออ๋อเหรอ
ไปไปแบบไม่มีปัญหาเลยด้วยเพราะว่า พี อี มันมันอยู่แค่แค่สิบเอง
ค่ะโอ้โห
นะครับ
ย
คือถ้าจะไปเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่ากำไรไตรมาสสี่เนี่ยไตรมาสสี่คุณต้องโตอ่ะโตเยอะคุณถึงกล้าไปอ่ะถ้าไม่โตคุณไม่กล้าไปอ่ะ
ค่ะ อืม โอ้ย
สรุปอ่ะ
พี ทีแอล
เราดูแบบเนี้ยเราดูแบบนี้เพราะหุ้นตอนนี้มันเก็งกำไรอ่ะนะ
วอลลุ่มมันเยอะด้วยนะหกร้อยกว่าล้าน
แต่เราซื้อมาจากเมื่อวานนะสิบสามห้านะเพราะนั้นไม่มีใครขาดทุนได้มาบาทเลยนะ
อ่าอ่าพี่นิพนธ์ประกาศของ
มีแม่บ้านได้ไปไม่บอกว่าได้หกพันหก หกพันสี่นะฮะ
<laughs> ซื้อใหม่ยังแม่บ้าน <laughs> อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
คือถ้าเป็นผมขายไปเนี่ยวันนี้ผมจะซื้อคืนแล้วผมก็ไปลุ้นเอาอาจจะจะมากกว่าเท่าทุนว่าขายจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ๋อ
เออ
โอ้โห
อันนี้อันนี้หุ้นหุ้นแบบนึงแต่ถ้า หัวใจไม่ดีก็อย่าเล่นนะครับ
นะนะมันแรงจริงๆนะคุณผู้ชมเคยเจอมาแล้ว
ใช่มันเหวี่ยงมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงบางทีเราก็อยากได้แต่เราขี้กลัวเราก็อย่า
รวยรินมาแล้วอ่ะได้เลย
เออถ้าเรากลัวเราก็ไป ซี เค พี ลงมาสามบาทห้าสิบซื้อสามบาทเจ็ดสิบขายสามบาทห้าสิบซื้อสามบาทเจ็ดสิบขายขออีกสักสองรอบได้ไหมนะแบบเนี้ย
ค่ะ อื
อันเนี้ย
ม
ชัวร์นะ
ค่ะ
หรือว่าชอบนิ่งๆนะครับ อ่าชอบนิ่งๆก็ บี พี พี ก็ Full Power อยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอใกล้ๆเพื่อนๆจะเข้าตลาดสักตัวสองตัวปีหน้าก็อยู่หลายตัวนะบีกริมนะฮะมีบีกริมมี
บิ๊กริม
ที พี ไอ Power นะฮะแต่จะวิ่งกันกระเจิงหมดนะฮะก่อนก่อนไอ้พวกนี้จะเข้าพวกพวกไฟฟ้ามันจะวิ่งไปเป็นเหมือนไปหาพวกนะ
ค่ะ
ช่วยพวกขายขายหุ้นขายหุ้นจองนะ
อ๋อ อ๋อค่ะช่วยกันช่วยกัน
เออมันจะวิ่งขึ้นไปนะฮะก็
อืม
ไปเช็คดูแล้วกันว่าบีกริมจะอันตรายเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ
ที พี ไอ เขาหรือว่ามันจะมีสี่ห้าตัวแล้วก็ทยอยกันเข้าใช่ไหมมันก็วิ่งไปยาวๆนะ
ค่ะ
มันมีเรื่องวิ่งอ่ะนะฮะ
อ๋อ อืม
ก็ตามดูตอนนี้ต้องต้องดูเป็นเกมหมดนะครับว่าวางแผนยังไงนะครับคิดเป็นเกมอ่ะนะฮะ
อ่า ค่ะ อืมอืม
การดูจากกราฟอย่างเดียวกับ อืมเดิมๆมันไม่ได้เพราะมัน selective buy นะฮะ
อืม
นะครับกับกติกาที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะ strict ขึ้นนะครับสำหรับปีหน้าสำหรับกลตนะฮะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นนะครับ ว่าหุ้นจะต้องมาทางหุ้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
นะครับปีหน้ามีโจทย์อีกเยอะ
แต่หุ้นพื้นฐานจะเก็งกำไรได้
อะไรนะฮะ
หุ้นพื้นฐานจะเก็งกำไรได้หรือเปล่าล่ะคะ
อ่าหุ้นพื้นฐานคุณเล่นเก็งกำไรได้เลย ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีอะไรจริงๆ คุณก็เล่นตอนที่กำไรจะประกาศนึกออกไหมฮะ เขาเรียกเก็งการประกาศกำไรนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีการคาดการณ์มามานะครับก่อนนักวิเคราะห์ก็ช่วยคาดให้เขาหน่อยว่าเขาคาดว่าจะกำไรเท่านี้นะฮะพอพอเขาประกาศเขาก็ขึ้นไปพอประกาศออกมาเอ้ากำไรสูงกว่าที่จะเอาวิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เรียกเก็งกำไรนะฮะ
อืม
ก็ก็ช่วยถ้าเกิดถ้าไม่มีนักวิเคราะห์มาวิเคราะห์ให้เขานะเขาก็ไม่รู้จะเก็งยังไงกันนะครับคือหุ้นตัวนี้มันพันตัวแล้วนะคุณม่อนนะ
ค่ะพันตัวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งกี่ตัว
อืม มันเป็นรายงานกำไรมันเป็นพันตัวแล้วนะ มันเยอะมากนะไม่ถึงไปถึงว่าทั้งหุ้นทั้งวอลเลนทั้งอะไรทั้งหมดนะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
หลักทรัพย์อ่ะมันเยอะมากนะเป็น
หกร้อยบวกสี่ร้อยบวกสี่ร้อยแปดร้อยบวกหกร้อยก็เป็นพันห้าร้อยตัว
โอ้เยอะ มันเป็นพันแล้วอ่ะ
อืมค่ะ
มันเยอะไปหมดอ่ะ
ค่ะ อ่ะวันนี้ตลาดปิดพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดนะคะ
ไม่จับกับพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับก็ยังโอเคนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันมีมีแบบว่ามัน bullish นะมันทั้งจริงทั้งกระพัดใช่ไหมผมก็ bullish อยู่นะ
ใช่ อ๋อบูค่ะ
นะครับแสดงว่ามันสามคนนะ
โอเค บูเฉพาะหุ้นเนี่ยเซ็ตก็ตามไป
ใช่ไหมอย่างน้อยสามคนละ อืม แต่มันมองมองขึ้นเนี่ยนะครับมองมองพันห้าร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
มองพันห้าร้อยห้าสิบในเงื่อนไขที่ น้ำมันราคาขึ้นนะผมให้เงื่อนไขด้วยแล้วกัน
ค่ะ
แต่ผมมั่นใจว่า <laughs> น้ำมันมันจะขึ้นนะ
ค่ะค่ะ
ตอนที่เราหยุดอยู่เนี่ยสองสามวันเนี่ยนะ
อ๋อค่ะค่ะอ่ะทีนี้ในส่วนของซีรีส์ซัดล่ะคะ position ต้องถือครองยังไง
ก็ยังที่เราบอกว่าเมื่อถ้าเราไปดูเราเราโพสให้ดูนะครับก็จะเห็นว่าเช้าเปิดมาโดดปิดก่อนนะฮะก็เปิดโดดจริงๆนะฮะ
อ่า อืม
ปิดไปเก้าห้าแปดแล้วก็เดี๋ยวย่อลงมาลองใหม่นะฮะก็ย่อก็ลองไปแถวเก้าห้าสาม เก้าห้าสี่
อืมอืม
ก็ยังเป็นถือลองอยู่ในที่แซดนะครับ
ค่ะค่ะ
ถือไปเถอะปิดสามวันไม่ต้องกลัวเพราะว่าวันนี้จะเห็นเลยว่าลูกตลาดน้อยคนไทยไม่เล่นเลยนะ
ค่ะ
คนไทยไม่เล่นเลยเหลือแต่ฝรั่งเล่นอยู่คนเดียวส่วนเนี้ย
อ๋อ
นะครับคนไทยไม่มีมาขายหุ้นทิ้งตอนท้ายเลยเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
คนไทยเล่นตอนเช้าปุ๊บตอนบ่าย ปิดใส่กระเป๋าปุ๊บขึ้นเครื่องไปเที่ยวหมดละนะ
อืม
ตอนบ่ายขึ้นเครื่องไปครบหมดละตอนนี้ไปอยู่สิงคโปร์กันหมดละนะ
ค่ะ โอ้โห ตายแล้วพี่ไปสิงคโปร์ไปเที่ยวภูเก็ตดีกว่า
อ่ะเช้าเทรดแล้วตอนบ่ายปุ๊บหายหมดเลย volume หายเลยไม่เห็นเลยหายละ
ซีรีส์ซัดเป็นรองอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันอังคาร ไปลองไปลองไปลอง
จ้ะเป็นรอง
แต่ทองทองก็เป็น short นะครับเป็นเด้ง short นะแต่ดูนิดนึงทองนะ
ทองเป็น short อ่า อ่าได้ได้ค่ะ เป็น short
ทองเขาจะเป็น short ที่อะไรนะเดี๋ยวดูนิดนึง บริเวณไหนนะครับ อืมทองก็ต้องดูหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะฮะไม่ใช่ short แถวนี้นะฮะ
อืม
มันก็ไม่เห็นลงนะก็ ผมว่าทองดู เอฟ โอ เอ็ม ซี นะฮะตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ
โอเคโอเคค่ะ
คือถ้าดอกเบี้ยขึ้นน่ะทองจะลงพรวดเลยนะฮะ เราเราเล่นอ่ะวันนี้คืนนี้ไม่ต้องเอาอะไรกลับบ้านเราไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ทองขยับนะอยู่แถวๆเนี้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ อ่ะ โอเค
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไปไหนหรอกนะไม่ไม่มีกระเพื่อมนะฮะ
อืมอืมค่ะ อ่ะ
จนกระทั่งวันจันทร์ก็ยังอยู่ที่เนี่ยเพราะนั้นไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเที่ยวแล้วใช่ไหมขึ้นเครื่องยัง
ยังผมไปพรุ่งนี้ตอนเช้า
อ๋อค่ะค่ะอ่ะ
นะครับ
<laughs> อ่ะไปเที่ยวกันหมดแหละอ่ะ
นะฮะก็ถ้ามีอะไรก็โทรได้นะว่ามีไลน์มีมี Wi-Fi นะ
มีไลน์คอ อ๋อมี Wi-Fi นะ
มี Wi-Fi อยู่ก็
ได้ได้ค่ะ
ก็ ไม่มีกราฟนั่นเองก็เปิดกราฟมอนแล้วผมอ่านผมก็วิเคราะห์ได้นะ
อ๋อค่ะค่ะอยู่ในสายเลือดนะคะ
ผมบอกไปว่าหุ้นตัวนี้เปิดกราฟให้หน่อยแล้วผมเห็นนะ
<laughs> คิดว่าอยู่ในสายเลือด
ผมเห็นมันก็ผมก็วิเคราะห์ได้อยู่ไหนก็วิเคราะห์เห็นกราฟเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เห็นกราฟก็วิเคราะห์ได้หมดแล้วว่ามันเป็นไงถูกไหม
อ๋อค่ะค่ะได้
ไม่ได้ยากอะไรนี่ผมไม่มีเครื่องมือผมก็ดูจากในจอที่คุณม่อนโชว์มาให้เห็นได้ใช่ไหม
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ผมก็วิเคราะห์ไปตามนั้นได้ถูกป่ะ
อ๋อ ได้ได้อ่ะ
ขอให้เป็นหุ้นที่ผม cover ไว้มันก็ได้ทุกตัวแหละนะฮะ
โอเค <laughs> ค่ะได้ค่ะ
ปีหน้าเรามีโครงการจะ cover ให้ครบพันตัวนะ
โอ้โหดีดีค่ะพี่จะได้เป็นประโยชน์เนาะดูกันให้ตาแฉะตาลายกันเลย
ใช่
ไม่รู้จะเลือกอะไรพันตัว <laughs> จับฉลากเลย
ไม่รู้อะ cover ไว้โอ้โหสามร้อยตัวก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะค่ะ
cover ที่หนึ่งเนี่ย cover ทุกวันนะพี่ม่อนนะ
ค่ะ
อืม แต่มันก็ต้องยอมรับการการทำ วิเคราะห์เทคนิคในสมัยใหม่นะฮะที่ไม่ใช่แบบว่าจะต้องเขียนนู่นนี่นั่นอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไม่รู้เรื่องเทคนิคเขานึกว่าเทคนิคมันต้องแบบว่า มันไม่ใช่ของคงที่แบบวิเคราะห์พื้นฐานถูกไหมครับเทคนิคมันเปลี่ยนทุกวัน
ค่ะพี่
นะครับถ้าเข้าใจกันนิดมันก็ไม่มีปัญหาเลยหรอกนะ
อืมอ่ะ เอาแจ๊ดแจ๊ดว่าไงแจ๊ดแจ๊ด
แจ๊ดว่าไงแจ๊ดปิดตาสามศูนย์ก็ยังดีอยู่ไม่ได้มีอะไร
อืม
จะถือต่อไปนะครับแกเดี๋ยวไปกังวลนะครับ
ค่ะ
หุ้นเจ้าของมีอยู่เท่าไหร่นะแจ๊ด
อืม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้ววันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสเลยที่เขาจะหุ้นมาขายตลาดก็จะขายให้ลงไปเหลือห้าบาทก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเพราะเรามีนิดเดียว
อืม ค่ะ อืมอ่ะ
เขามีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะหุ้นก็ลงไปทำไมไม่เข้าใจ
จ้า จ้าคือแบบถือแล้วต้องได้ตังค์อ่ะถือแล้วลงไม่ได้ เขาว่ามา
เอออย่าไปกังวลแล้วซื้อมาเราก็บอกแล้วนะมันจะปรับฐานอยู่นะ
อืม
แถวๆเนี้ยเจ็ดบาทสามสิบไม่ต่ำกว่าก็ซื้อตอนนั้นมันก็จบไปแล้วถูกไหม
ค่ะได้ค่ะอ่ะ
แล้วตอนนี้แปดบาทสามสิบกำไรบาทนี่จะทำอะไรก็ทำไปสิ
ค่ะได้ค่ะ
จะกลัวแล้วก็ซึ่งวันนี้แจ๊สก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ
อ่ะ ค่ะ
เบรกแล้วด้วยนะแปดสามห้าเนี่ยเบรกแล้วด้วย
อ๋อยืนได้ใช่ไหมคะอ่าอ่า
เออเขี่ยไฮไปแล้ว
อืมอ่ะ ได้ค่ะพี่
โอเคนะครับคุณม่อน
ฮ่าเดี๋ยวจะไปคุยกับมิสเตอร์บีแลนด์ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ